สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญพระอาจารย์บุญทัน ถาวโร รุ่นแรก วัดหนองน้ำขุ่น อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างและปลุกเสกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เลี่ยมพร้อมใช้ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ราคา สามร้อย รวมส่งครับ ขอบคุณครับ